ในการที่เราเล่น Clubhouse อะครับในความคิดของผมนะผมยกตัวอย่างก่อนนะอย่างผมเนี่ย อันนี้ผมเล่าคร่าวๆนิดนึงนะฮะอย่างผมเนี่ยผมเป็นบริษัท software นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ผมเล่น Clubhouse เนี่ยผมก็พยายามหา connection ไปด้วยเนาะ หา connection ของผมก็คือว่า software ของผมเนี่ยคนที่จะมาช่วยนะฮะช่วยเรื่องของการ implement การ ติดตั้งไม่ใช่ติดตั้งนะเรื่องของการสอนการใช้งานให้มันได้ประสิทธิภาพเป็นเลิศเนี่ยผมก็พยายามหาคนที่อาจจะเป็นผู้ใหญ่นะครับที่อาจจะใกล้เกษียณแล้วหรือเกษียณแล้วมีความรู้เยอะๆเนี่ยนะครับก็เอาเข้ามาช่วยงานนะครับเข้ามาช่วยงาน implement ในระบบ ซึ่งเรามีลูกค้าทั่วประเทศนะฮะบางทีเราเดินทางก็ลำบากก็จะมีหลายๆท่านที่จะดูโซนให้อย่างบางท่านก็ดูโซนระยองให้บางท่านก็ดูโซนที่ทางส่วนของภาคอีสานอะไรพวกนี้ให้นะครับ ตอนนี้ผมในความคิดของผมนะครับในการที่จะเล่น Clubhouse ในที่ตั้งหัวข้อว่า คุยกับกิจนะฮะเล่น Clubhouse ในจากศูนย์เนี่ยไปจนไปถึงสร้างธุรกิจได้ยังไงเนี่ยให้มาแชร์กันนะครับ จุดประสงค์ของผมก็คือว่าเราต้องการที่จะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับว่า ถ้าเราเล่น Clubhouse ตรงนี้นะครับเราเล่น Clubhouse แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้มันมาส่งเสริมธุรกิจของเราได้หรือเปล่า นะครับ ผมเริ่มต้นนะครับโดยการแบ่งวิคนเนี่ยในการเล่น Clubhouse เนี่ยออกเป็น4เลเวลก่อนนะฮะเราเข้าใจแต่4เลเวลก่อนพอเราเข้าใจ4เลเวลนะครับเราก็จะเข้าใจแล้วว่าถ้าเราจะทำมาเป็นธุรกิจเนี่ยนะครับตอนนี้เราถึงเลเวลที่4หรือยังนะครับ ในการเข้ามาเล่น Clubhouse นะครับผมขอเริ่มต้นที่เลเวลที่1ก่อนนะครับหลายๆท่านก็คงเข้ามาเล่น Clubhouse บางท่านก็ยังอยู่ในเลเวลที่1นะฮะเลเวลที่1เนี่ยเราเรียกว่าเลเวล audience นะครับเลเวล audience คือเลเวลที่เราฟังนะฮะเข้ามาฟังนะหาความรู้นะเข้ามาดูคนเขาคุยกันเข้ามาดูอาจารย์ที่รู้มาอธิบายเรื่องของความรู้ต่างๆหรือว่าผู้มีประสบการณ์ทั้งหลายเนี่ยก็เอาประสบการณ์มาแชร์ให้ฟัง นะครับอันนี้เราเรียกว่าเลเวลที่1นะฮะเน้นเรื่องของการฟังนะฟังหลายๆห้องหลายๆอย่างนะฮะ ก็รู้ได้หลายด้านนะครับ ในเลเวลที่1เนี่ยนะครับถ้าเราจะเล่น Clubhouse ให้ได้ประสบความสำเร็จเนี่ยโดยปกติแล้วมันจะมีกำแพงกั้นเราอยู่5กำแพง นะครับที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะใช้เวลาที่เราเสียไปใน Clubhouse เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้นะครับ กำแพงข้อที่1ก็คือเรื่องของความวอกแวกกำแพงข้อที่2เรื่องของแรงกระตุ้นกำแพงข้อที่3เรื่องของความใจลอยนะทั้ง3กำแพงนี้นะครับ พวกที่เป็นเลเวลที่3นะผมแนะนำนะเลเวลที่1ก็คือเป็น audience นะฮะพอเลเวลที่2ก็จะเป็น speaker ละจะเป็นคนที่ขึ้นมาพูดคุยนะยกมือมาแชร์ความรู้กันนะครับหรือมาอาจจะเป็น co-host กับแต่ละส่วนที่เขาเชิญเราไปพูดนะครับ ส่วนเลเวลที่3เนี่ยนะครับก็จะเป็น moderator นะครับ moderator เนี่ยก็จะเริ่มเปิดหัวข้อแล้วครับที่จะพูดคุยนะครับจากนั้นเลเวลที่4ก็เป็น businessman ละจะเป็นเลเวลในระดับธุรกิจนะเราก็มาคุยกันแต่ละเลเวลก่อน นะครับในเลเวลที่1นะครับผมพูดถึงเลเวลของการเป็น audience หรือคนฟังนะครับในเลเวลที่1เนี่ยเราจะทำยังไงให้เรามีความสุขนะในการเล่น Clubhouse นะครับแล้วก็ได้ประโยชน์ความรู้เต็มๆนะครับเราก็ต้องเข้าใจตัวของเราเองก่อนว่าเราฐานะคนฟังเนี่ยก็จะมีอุปสรรคที่ป้องกันไม่ให้เราฟังสิ่งดีๆเนี่ยอยู่หลายส่วนนะครับจริงๆมันมีอยู่5กำแพง นะครับกำแพงที่1ก็คือเรื่องของการที่เรามีจิตใจวอกแวกกำแพงที่2เรื่องของการที่เราขาดแรงกระตุ้นในการฟังกำแพงที่3เรื่องที่เรามีความใจลอยระหว่างที่เราฟังนะครับกำแพงทั้ง3กำแพงนี้นะครับคนที่จะมีหน้าที่ที่จะทำให้คนฟังเนี่ยนะครับเขา ลดกำแพงตัวนี้ลงก็เป็นพวกเลเวลที่3ก็คือ moderator อันนี้ผมจะพูดในเลเวลที่3ในเรื่องของรายละเอียดนะครับว่าจะแก้ยังไงหรือว่า moderator ในเลเวลที่3เนี่ยจะลดสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นกำแพงของผู้ฟังได้ยังไงนะครับ คราวนี้กำแพงที่4นะครับซึ่งเป็นกำแพงของตัวเราเองเวลาที่เราไปฟังหรือเราใช้เวลาในการเล่น Clubhouse เนี่ยนะครับก็เรียกว่ากำแพงทางด้านของอารมณ์ นะครับกำแพงทางด้านของอารมณ์ของเราลองดูนะครับเวลาที่เราเข้าห้องไหนๆเนี่ยนะเราเคยคิดแบบนี้ไหมครับ ข้อที่1นะครับเราคิดว่าคนที่เขาพูดให้เราฟังเนี่ยเขามีความน่าเชื่อถือมากแค่ไหนก่อน นะครับอย่างเช่นผมอาจจะพูดเรื่องนี้นะครับอาจจะพูดเรื่องของวัคซีนนะคุณอาจจะคิดก่อนว่าผมเป็นหมอหรือเปล่านะผมไม่ใช่หมอผมมาพูดเรื่องวัคซีนมันทำให้เรารู้สึกว่ามีกำแพงทางด้านอารมณ์เข้ามา คือขาดความเชื่อถือ นะพอเราขาดความเชื่อถือหรือขาดมีกำแพงด้านอารมณ์แล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือเราก็จะไม่ค่อยฟังสิ่งที่เขาพูด หรือแม้เราฟังสิ่งเขาพูดเราก็จะหาเรื่องโต้แย้งในสมองเรานะครับว่าจริงๆเขาพูดมาเนี่ยมันเชื่อถือได้หรือไม่ได้ ทำให้เราขาดในการที่ได้รับฟังข้อมูลดีๆนะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือในส่วนของ กำแพงที่4เนี่ยนอกจากความเชื่อถือของคนพูดแล้วเนี่ยนะครับเรายังมีความเชื่อถือในประสบการณ์ของเราเองอีก นะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าผมพูดว่าตอนนี้นะครับตัวเมลอนของประเทศไทยนั้นอร่อยกว่าเมลอนของญี่ปุ่นมาก นะครับขณะที่ผมกำลังอธิบายว่าเมลอนของไทยอร่อยยังไงเนี่ยนะครับคุณก็เคยไปกินเมลอนที่ญี่ปุ่นมาแล้วแล้วคุณก็เคยกินเมลอนที่ตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองมาแล้ว คุณบอกว่าสิ่งนี้ที่ผมพูดเนี่ยมันไม่ใช่แน่ๆ นะครับคุณก็จะมีกำแพงต่อต้านทางอารมณ์ขึ้นมาละหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าขณะที่ผมจะอธิบายว่าเมลอนของเมืองไทยอร่อยยังไง นะครับคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นความรู้หรือว่าสิ่งที่เราอุตส่าห์เสียเวลามานั่งฟังเขาพูดเนี่ยนะครับทำให้เราได้รับตรงนั้นไม่เต็มหน่วย นะครับถ้าเราเป็นเลเวลที่1นะฮะเราเป็น audience เราต้องการที่จะเป็นผู้ฟังที่ดีในแต่ละห้องนะครับเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยเราต้องพยายามลดเรื่องของกำแพงทางด้านของอารมณ์ของเราเองนะครับฟังว่าเขาพูดได้มีประโยชน์อะไรนะครับในกรณีเขาพูดในสิ่งที่เราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็ขอให้หยุดฟังนิดนึงนะครับว่าตรงเนี้ยนะครับเขาพูดแล้วเนี่ยนะในหัวข้อหรือมุมมองที่เขาบอกเนี่ยมันมีหัวข้ออะไรบ้างเราก็จะมีความสุขในการฟังนะในการฟังถ้าเราเป็นเลเวลที่1คือ audience นะครับ เลเวลที่1อีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือเลเวลที่1ที่เป็น audience ประเภทที่มีกำแพง ในเรื่องของการตอบโต้นะครับ กำแพงตอบโต้คืออะไรครับคือเราพร้อมที่จะขึ้นไปลุยนะฮะกับ คนที่เขาพูดนะครับเวลาที่เราไปฟังปุ๊บเรารู้สึกมันไม่ใช่แน่ๆมันไม่ใช่แน่ๆนะครับเราก็จะมีอารมณ์ขึ้นและตอบโต้ขึ้นไป นะครับการที่เรามีอารมณ์ตอบโต้ขึ้นไปเนี่ยครับนอกจากที่เราจะไม่ฟังที่สิ่งที่เขาพูดแล้วเนี่ยนะครับในมุมมองของเขาแล้วเนี่ยในสมองของเรายังคิดหาคำตอบโต้นะฮะเพื่อที่จะให้สิ่งที่เขาพูดนั้นกลายเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้หรือกลายเป็นสิ่งที่ไม่จริงไปทันทีนะฮะอันนี้ก็ปิดโอกาสที่เราจะได้ฟังสิ่งดีๆที่เขาพูดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเล่น Clubhouse ในเลเวลที่1เนี่ยนะครับเราก็ต้องทำ2ตัวนะครับตัวที่1ก็คือเรื่องของกำแพงของเราเนี่ยกำแพงด้านอารมณ์ของเรานะครับเรื่องของความเชื่อถือของคนพูดเรื่องที่2ก็คือเรื่องของ สิ่งที่เรารู้นะครับเราจะปกป้องสิ่งที่เรารู้เนี่ยเราลดตรงนี้ลงได้นะครับ อันที่2เนี่ยนะครับก็คือกำแพงอันที่5นะฮะก็คือที่เราบอกว่าเป็นกำแพงทางด้านของการตอบโต้นะครับเวลาที่เราเข้าไปฟังห้องไหนแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องการตอบโต้ในสิ่งนั้นนะครับก็ขอให้คุณถอยหลังมาสักก้าวนึงนะครับหรืออาจจะเข้าไปในห้องแล้วเห็นเขาแบบคุยกันมีการ discuss กันรุนแรงฟันกันชงเชงชงเชงนะฮะเวลาคุณอยู่ตรงนั้นคุณก็จะรู้อ๋อคนเรามันมีกำแพงตอบโต้นี่เอง นะพอเราถ้าเราได้ถอยหลังมาก้าวหนึ่งเราได้ฟังเนี่ยเราจะได้ฟังข้อมูลทุกด้านนะครบถ้วนเพราะเราอุตส่าห์เสียเวลาในการที่จะเข้ามาฟัง Clubhouse แล้วนะครับอุตส่าห์เสียเวลานั่งฟังแล้วเราควรจะได้ประโยชน์ที่ดีที่สุด นะครับ อันนี้เป็นการเล่น Clubhouse จากเลเวล1ก่อนนะเลเวล1นะผมจะโยนจากเลเวล1ไปเลเวล2ซึ่งเป็น speaker เข้าสู่เลเวล3ซึ่งเป็น moderator และเข้าสู่เลเวล4ซึ่งเป็นทางด้านของ business หรือธุรกิจ นะครับ คราวนี้พอเราผ่านเลเวลที่1ไปแล้วนะครับเราจะเข้าสู่เลเวลที่2นะครับเลเวลที่2เนี่ยคือเราเล่น Clubhouse โดยการที่จะพยายามหาหัวข้อที่ขึ้นไปแลกเปลี่ยน นะครับในหัวข้อที่เราสนใจนะฮะเราดู topic ว่า topic ตัวไหนน่าสนใจเราไปฟังเราคิดว่าเรามีความรู้ด้านนี้นะเรามีประสบการณ์ด้านนี้นะเราก็อยากจะขึ้นไปแชร์นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับเวลาที่เรายกตัวอย่างขึ้นไปแชร์นะครับเพียงแต่ในเลเวลที่2 speaker เนี่ยนะครับมันเป็นเลเวลที่ค่อนข้างที่จะ จะลำบากนิดนึงเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราต้องดูหัวข้อที่เขาพูดเราต้องดูเนื้อหาที่เขาพูดขณะเดียวกันในสมองเราก็ต้องมีอะไรครับต้องมีข้อมูลนะฮะข้อมูลที่จะขึ้นไปแชร์กับเขานะมันเป็นการคิดแบบรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งเวลาคนที่เล่นเป็นเล่นเลเวลที่2เนี่ยบางครั้งเป็นขึ้นไปเป็น speaker แล้วปรากฏว่ามันไม่ work นะฮะมันไม่ work ดังนั้นเวลาที่เราเป็นเลเวล2เป็น speaker นะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือก่อนที่เราขึ้นไปพูดนะครับขอให้เราเอากระดาษ A4 สักใบหนึ่งนะครับมาเขียนขีดกลางไว้นะด้านบนเราเขียนจุดประสงค์ที่เราจะพูดนะครับเราจะพูดหัวข้อเนี่ยมีจุดประสงค์อะไร ด้านล่างเราเขียนเรื่องของ ผลประโยชน์ที่คนฟังจะได้รับจากสิ่งที่เราพูด นะครับเราเขียน2ข้อนี้นะครับเราเข้าใจตรงนี้เราค่อยยกมือขึ้นไปตรง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเล่น Clubhouse นะเราเล่นในเลเวลที่2นะครับเราก็ใช้วิธีแบบนี้นะก่อนจะขึ้นไปพูดที่ไหนก็หยุดไปนิดนึงก่อนนะเขียนจุดประสงค์ก่อนคุณต้องการพูดเรื่องอะไรนะครับผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับจากสิ่งที่คุณพูดคืออะไรนะครับแล้วคุณก็คือยกมือขึ้นไปนะครับการยกมือขึ้นไปแบบนี้นอกจากที่จะทำให้เราพูดแล้วเนี่ยนะครับมีคนฟังเราด้วยนะครับยังสร้างประโยชน์นะหรือว่ายังทำให้สิ่งที่เราพูดนั้นมีประโยชน์กับคนฟังได้จริงๆนะครับ โอเคครับเราพูดมา2เลเวลแล้วนะเลเวลที่1คือ audience เป็นคนฟังอย่างเดียวเลเวลที่2เป็นอะไรครับเลเวลที่2เป็นทางด้านของ speaker นะคือเราเล่น Clubhouse เพื่อจะแชร์ความรู้ที่เรามีนะครับเรามีขั้นตอนในการแชร์ความรู้ยังไงในแต่ละสถานการณ์นะครับ คราวนี้ก็ถึงเลเวลที่3แล้วพอเล่น Clubhouse ไปนะฮะนอกจากจะฟังแล้วนะครับนอกจากจะขึ้นไปแชร์แล้วนะฮะอยากสร้างคอนเทนต์เองนะอยากสร้างคอนเทนต์เองคืออยากจะเป็น moderator นะครับหาหัวข้อนะ topic ขึ้นมาคุยนะครับหาหัวข้อ topic ขึ้นมาคุยว่าจะคุยเรื่องอะไรเนี่ย สิ่งแรกนะครับที่เราจะเป็น moderator ได้ดีนะคำว่า moderator คือคนที่จะสื่อสารกับผู้คน นะคนที่จะสื่อสารกับผู้คนเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือเมื่อเราสื่อสารไปแล้วเนี่ยเขาควรจะได้รับฟังสิ่งที่เราพูดเขาควรจะรับฟังสิ่งที่เราพูดเนี่ยให้ประโยชน์ได้เต็ม 100% นะครับซึ่งเราจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาให้เลเวลที่1ก็คือเลเวลของ คนฟังหรือ audience นะครับเรารู้ว่า audience เนี่ยเวลาเขาฟังเราเนี่ยเขาจะมีกำแพงอยู่5กำแพง กำแพงแรกเขาคือมีจิตใจวอกแวก นะฮะเวลามีจิตใจวอกแวกนะครับเวลาที่เป็น moderator เนี่ยการแก้ไขปัญหาตรงเนี้ยนะครับก็คือการใช้ท่อนฮุกนะฮะการใช้ท่อนฮุกถ้าเป็นดนตรีเนี่ยก็คือท่อนที่สำคัญที่สุดในเนื้อเพลงที่เราต้องการที่จะสื่อออกไป นะครับการเป็นท่อนฮุกนะครับในฐานะที่เราเป็น moderator เนี่ยก็คือเนื้อความนะครับที่ชัดเจนนะฮะที่มีประโยชน์ที่สุดในคอนเทนต์ที่เราจะพูด ผมยกตัวอย่างคอนเทนต์นี้นะครับเนื้อความที่ดีที่สุดก็คือว่าหลังจากที่คุณฟังผมพูดไปแล้วนะครับตั้งแต่ที่เป็นเลเวล0ไปจนถึงเลเวล4เนี่ยผมเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะอยากเล่น Clubhouse ในเลเวลไหนคุณก็จะได้ประโยชน์นะครับได้ประโยชน์แน่ๆแหละนะครับถ้าคุณได้ฟังครบทุก4เลเวลอันนี้ก็เป็นวิธีการใส่ท่อน hook นะฮะเราอาจจะสัก5นาที hook กลับมาทีนึง5นาที hook กลับมาทีนึงเพื่อดึงให้ผู้ฟังเขากลับมาฟังสิ่งที่เราพูดนะครับ อันที่2ก็คือผู้ฟังขาดแรงกระตุ้นเรียกว่าเป็นปัญหากำแพงอีกประเภทหนึ่งนะครับการขาดแรงกระตุ้นของคนฟังเนี่ยนะครับก็คือเขารู้สึกว่าเขาฟังสิ่งที่เราไปทำเราพูดแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะสมมุติว่า ผมกำลังพูดหัวข้อเรื่องของการสร้างจรวดนะครับจาก ของอีลอน มัสก์นะครับจากการสร้างจรวดตัวนี้ยิงไปดาวอังคารใช้เทคโนโลยีอะไรนะครับบางคนก็ฟังก็อยากจะฟังเฉยๆเทคโนโลยีอะไรหรออ๋อแบบนี้หรออย่างเงี้ยซึ่งไม่มีผลกับชีวิตเขา ก็เรียกว่าฟังแล้วก็ไม่รู้เอาไปใช้ทำอะไรอย่างนี้ก็เกิดขาดแรงกระตุ้นเพราะนั้นหัวข้อที่ moderator ต้องสร้างนะครับหรือว่าพูดเนี่ยนะครับหรือว่าหัวข้อที่เราจะต้องทำเนี่ยนะต้องเป็นหัวข้อที่เราพูดแล้วเนี่ยสามารถที่ใช้ให้เขาใช้ประโยชน์ได้นะครับเรียกว่ามีประโยชน์ กับสิ่งที่เขาฟังนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้ว่าเขาขาดแรงกระตุ้นนะเราก็ใส่เมื่อสักครู่นี้อาจจะใส่ลงไปในท่อนฮุกก็ได้นะครับว่าให้เขาฟังแล้วเขาจะได้ประโยชน์อะไรนะครับหรืออาจจะสร้างภาพก็ได้ครับสร้างภาพสร้างคำว่าสร้างภาพนี่หมายถึงว่าสร้างจินตนาการหรือยกตัวอย่างให้เขาเห็นก็ได้ว่านะครับถ้าคุณฟังของผมแล้วเนี่ยนะครับคุณจะเอาไปใช้ยังไงได้บ้างนะครับหาภาพหรือตัวอย่างที่จินตนาการที่เห็นเนี่ย นะครับให้เขาเห็นภาพให้เขาตามออกให้เขารู้สึกว่าเขามีประสบการณ์ร่วม นะครับเขาตามออกเขารู้สึกว่าเขามีประสบการณ์ร่วมสิ่งที่เขาฟังจากเราเนี่ยนะครับในช่วงของการขาดแรงกระตุ้นหรือว่าไม่ได้ประโยชน์เนี่ยนะครับก็จะลดลงเพราะเขารู้แล้วเขาฟังแล้วเขาเอาไปใช้อะไรได้นะครับ กำแพงที่ข้อที่3ของเลเวลที่1นะของ audience ของคนฟังเนี่ยก็คือเรื่องของความใจลอย นะครับเขาอาจจะมีความใจลอยเป็นช่วงๆนะครับอันนี้ผมพูดอยู่เสมอก็คือว่า สมองเราเนี่ยรับฟังคำได้ 1,000 คำต่อนาทีวิเคราะห์ได้นะครับแต่ว่าคนพูดเนี่ยส่วนใหญ่พูดได้ไม่เกิน125คำต่อนาที นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดเนี่ยสมองเขาก็จะว่างหรือว่ามีเวลาในการคิดวิเคราะห์เราเนี่ยว่างมากกว่าสิ่งที่จะรับเข้าไปถึง8เท่า นะและใช้แค่โสตประสาทหูอย่างเดียวด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าคนฟังก็มีความใจลอยนะเราก็ต้องสร้างอะไรครับสร้าง action ในการพูดซึ่งผมเองเนี่ยมีปัญหาข้อนี้เยอะนะบางทีก็ต้องปรึกษาโค้ชทุกวันนี้ผมแก้ปัญหาคือเสียงผมเนี่ยเป็น monotone นะฮะเวลาผมพูดเนี่ยผมก็จะออกท่าทางไปด้วยนะออก action ไปด้วยยกมือยกไม้นะครับขยับเอวขยับไหล่นะเพื่อให้ตัวนี้มันเกิดหรือว่ามีอารมณ์นะอารมณ์หรือว่าสิ่งที่คนฟังเขาสามารถที่จะสื่อถึงอารมณ์ที่เราพูดได้ตอนนี้ นะครับอันนี้ก็ใช้ในเรื่องของการ การอุปสรรคหรือว่าการขาดเรื่องของความใจลอยนะครับก็ใช้วิธีอย่างนี้เพราะเราคุยไม่มีใครเห็นแล้วหรอกนะเราจะทำท่าทางแบบไหนก็ได้ให้นึกว่าเราคุยกับคนฟังเยอะๆนะครับให้นึกว่าเรายืนอยู่บน stage นะเวลาเราอยู่บน stage เนี่ยเราคงไม่ยืนกอดอกคุยถูกไหมครับเราก็ต้องมีการยกมือยกไม้ประกอบ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่มันได้คือน้ำเสียงเนี่ยมันจะมีอารมณ์เข้าไปด้วย นะมันจะใส่เรื่องของอารมณ์มันจะเว้นวรรคให้เราเองนะครับมันจะทำให้เราให้คนฟังสามารถสื่อนะนอกจากสิ่งที่เราพูดแล้วเนี่ยนะครับพูดของเรายังมีอารมณ์แนบไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็น mod ที่ดีนะครับในข้อต้องการลดเรื่องของกำแพงของคนฟังเนี่ยในข้อที่3เนี่ยก็ใช้วิธีแบบนี้นะของผมใช้แบบนี้อยู่นะครับแต่พยายามเท่าไหร่ก็ยากอยู่เพราะเสียงไม่เป็น mono นะ <laughs> เสียงเป็น mono มันก็ลำบากนะเสียงมันก็ออกจะทุ้มๆนะฟังแล้วก็อยากจะง่วงนอนนะอันนี้ก็พยายามนะพยายามใช้วิธีนี้อยู่นะครับ คราวนี้หน้าที่ของ mod เนี่ยที่เราต้องพยายามให้เขากลับมาฟังหรือได้ประโยชน์จากฟังของเราเนี่ยเราก็ต้องพยายามลดกำแพงข้อที่4ของเขาอีกนะครับกำแพงข้อที่4ของเขาก็เรียกว่ากำแพงอุปสรรคทางอารมณ์ นะครับเราต้องเข้าใจว่าคนฟังเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยเชื่อถือสิ่งที่เราพูดหรอกนะครับแต่เขาจะฟังสิ่งที่เราพูดและถ้าเราพูดได้อย่างน่าเชื่อถือมีต้นทางมีปลายทางนะครับเขาก็จะยอมรับในสิ่งที่เราพูดมากขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างเช่นโอเคครับถ้าคุณจะเป็นมอดที่ดีคุณต้องฝึกพูดนะครับคุณต้องพูดหน้ากระจก แล้วไง คุณบอกเทคนิคการพูดหน้ากระจกหรือเปล่า แล้วมันทำยังไงใช่ไหมฮะอันนี้เวลาที่เราเป็นมอดเนี่ยเราต้องใส่ตั้งแต่ต้นยันจบนะวิธีการฝึกการพูดนะตอนเช้าๆคุณพูดหน้ากระจกคุณลองพูดแบบนี้ยกตัวอย่างให้เขาฟังมีตัวอย่างประกอบ นะครับเวลาเขาฟังเขาเอาไปใช้งานได้ไอ้อย่างนี้ผมคิดว่าการเป็นมอดที่ดีนะครับก็จะช่วยเป็นอย่างนั้นได้นะครับ กำแพงข้อที่5นะครับที่เราเป็นมอดเนี่ยฮะเราจะต้องพยายามที่จะลดกำแพงของคนฟังซึ่งสำคัญที่สุดเรียกว่ากำแพงการกอบตอบโต้นะครับหรือการปกป้องความรู้ของเขาที่เขามีเนี่ยหรือความเชื่อที่เขามีเนี่ย นะครับเวลาเราพูดอะไรแล้วมันเป็นหัวข้อที่เขารู้สึกว่าในความเชื่อที่เขามีมันไม่ถูกต้อง นะครับเขาก็พร้อมที่จะไม่ฟังเรานะครับพร้อมที่จะปิดหูข้างนึงนะครับหรือแม้กระทั่งรีบตัวห้องออกไปก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นหัวข้อที่เราสร้างในการที่เป็นมอดเนี่ยนะครับเราต้องพยายามสร้างหัวข้อที่เป็นพวกเดียวกับเขาให้ได้ นะครับอย่างเช่นเราสร้างหัวข้อว่า เราจะฉีดวัคซีนอะไรดีใช่ไหมฮะเราจะฉีดวัคซีนอะไรดีนะคนฟังก็รู้แล้วคนฟังเขาก็ต้องเข้ามาหนึ่งเขาอยากรู้ว่าวัคซีนอะไรมันดีกว่ากันข้อที่สองนะวัคซีนเนี่ยมันมีดีแต่มันมีกี่ชนิดกันแน่นะข้อที่สามเอ๊ะเราต้องฉีดวัคซีนนะเราต้องฉีดหรือเปล่าใช่ไหมพอเราเป็นพวกเดียวคนฟังปุ๊บเรารู้แล้วคนฟังเข้ามาเนี่ยจะมีลักษณะแบบเนี้ย นะเราก็อาจจะตั้งหัวข้อในการ intro เลยว่าการฉีดวัคซีนเป็นสิ่งที่ดีนะครับเราก็พูดของเราไป นะครับว่าวัคซีนแต่ละประเภทมีประเภทดียังไงมีข้อไหนที่เป็นข้อระมัดระวังบ้างแต่สรุปแล้วก็คือการฉีดวัคซีนนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุด นะอันนี้เป็นหน้าที่ของ mod นะครับถ้าเราเล่นในเลเวลที่3นะครับก็จะเป็น mod แบบนี้ นะครับ ส่วนหัวข้อของ mod เนี่ยนะครับเราจะเอาหัวข้อไหนมาดีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเรานะว่าหัวข้อไหนที่เราพูดแล้วนะครับ เรามีความสุข นะการเลือกหัวข้อที่มาพูดใน Clubhouse เนี่ยผมมีแนะนำได้3วิธีนะ วิธีที่1ก็คือเราต้องดูจุดประสงค์ก่อนนะเราต้องการพูดแบบไหนนะเราต้องการพูดแบบสนุกสนานเฮฮานะหัวข้อของเรา topic ของเราก็ว่ากันด้วยเรื่องของเฮฮาเลย นะครับ เสี่ยใจดีวันนี้แจกตังค์น้องๆเข้ามาคุยกันจ้ะอย่างเงี้ยก็จะเป็นหัวข้อได้เราต้องการสนุกสนานเฮฮาสร้าง connection คุยฆ่าเวลาหรือสร้างเพื่อนสร้างฝูงหรือสร้างกลุ่มอย่างนี้ก็ได้นะครับบรรยากาศที่เราพูดเนื้อหาที่เราพูดก็จะเป็นเรื่องที่อะไรครับเรื่องที่มันสนุกสนานเฮฮานะครับ หรือว่าหัวข้อที่เราจะพูดเนี่ยนะครับเป็นหัวข้อวิชาการความรู้เลยนะเหมือนอย่างทางคุณนิ้วกลมหรืออะไรใครๆหรือว่าหลายๆท่านที่เข้ามานะครับอาจารย์หลายๆท่านที่เข้ามาเนี่ยที่มาพูดเนี่ยต้องการให้ความรู้บางทีเขาอาจอัด broadcast ไปด้วยอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะทำ Facebook Live ไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับหัวข้อที่ให้ความรู้เนี่ยการพูดก็ต้องพูดให้น่าจริงจังนะน่าเชื่อถือนะครับถ้าผมจะพูดเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตจรวดเพื่อไปดาวอังคารของอีลอน มัสก์นะครับผมจะพูดไปหัวเราะไปคิกคักไปย้อนไปเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องตลกโปกฮาพวกนี้ความน่าเชื่อถือมันก็ลดลง นะความน่าเชื่อถือลดลงเพราะคอนเทนต์ของเราเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของวิชาการ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือกวิธีการพูดที่ดีนะถ้าเราเป็นวิชาการก็เน้นหนักนะฮะในเรื่องของวิชาการนั่นแหละนะฮะวิชาการนั่นแหละก็คือลดตลกเรื่องตลกนี่ไม่ควรจะมี นะครับควรจะเป็นเรื่องของเนื้อหาสาระล้วนๆนะอันที่หนึ่งนะในการที่จะสร้าง topic นะในการที่คุณเล่นเลเวลที่3มาเป็น mod นะฮะก็คือต้องดูข้อนี้ก่อนข้อแรกคือวัตถุประสงค์ก่อนว่าคุณต้องการเนี่ยพูดใน topic ที่มีวัตถุประสงค์แบบไหนนะครับ ข้อที่2เนี่ยก็คือให้คุณคำนึงถึงคนฟังนะครับเวลาที่คุณจะพูดเนี่ยนะครับคุณคำนึงว่าคนฟังเนี่ยนะครับเขาจะได้อะไรจากสิ่งที่เราพูดไปนะเวลาที่คำนึงคนฟังเนี่ยง่ายนิดเดียวนะ การตั้งหัวข้อขึ้นมาเราก็รู้แล้วคนฟังที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นคนฟังที่สนใจในหัวข้อเรื่องอะไรที่เพราะเขาจะต้องเข้ามาตามหัวข้อที่เราตั้งถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ผมจะเป็น mod หรือผมจะพูดเนี่ยหรือผมจะร่างเนื้อหาเนี่ยผมก็จะเป็นสมมุติตัวเองเป็นคนฟังก่อน ว่าถ้าผมจะเสียเวลาประมาณสัก30นาทีเพื่อมาฟังสิ่งที่คนอื่นพูดเนี่ยผมคงอยากได้อะไรจากเขานั่นก็คือเขาก็อยากได้อะไรจากเรานะครับเราก็จะเขียนรายละเอียดตรงนี้นะครับลองดูซิเราจะร่างเนื้อหายังไงเราจะโยงให้เขาเห็นภาพยังไงจะแบ่งเป็นท่อนๆยังไงจะให้เขาผูกติดยังไงและจะให้เขาสรุปเนื้อหาที่เราพูดได้ยังไงเราจะหาตัวอย่างจากไหนที่จะยกตัวอย่างให้เขาเห็นภาพเราจะในการอธิบายของเราเนี่ยเราจะทำงานแบบไหนนะครับที่จะให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการพูด บางคนบอกว่าการเป็นมอสเนี่ยทำไมแค่เรามีความรู้เรามีสิ่งที่เราอยากจะแชร์ทำไมเราต้องมานั่งเครียดหรือนั่งแชร์หรือว่าต้อง มาเคลียร์ขั้นตอนต่างๆก็เพราะว่าเราอยากได้ประโยชน์ในอยากให้คนฟังเขาได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราพูดไงครับ ถูกไหมครับที่เราพยายามทำทุกอย่างลดกำแพงเขาเข้ามาทุกเรื่องเนี่ยในตั้งแต่ audience เนี่ยที่มีกำแพง5ข้อเนี่ยต้องการลดขึ้นมาเพื่อว่าเขาจะได้ฟังเราไงครับ เราเหนื่อยนะเวลาเราพูดเนี่ยเราพูดปุ๊บเราก็อยากให้เขาฟังไงครับ แล้วก็อยากให้เขาได้ประโยชน์ด้วยนะครับเขาฟังแล้วเขาไม่ได้ประโยชน์เราก็ไม่อยากจะพูดใช่ไหมครับ นะนั่นเป็นหน้าที่ของคนที่จะเป็นเลเวลที่3นะจะเป็นระดับที่เรียกว่าเป็น moderator เนี่ยนะครับเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับ พอเราทำตรงนี้เสร็จแล้วนะครับคราวนี้ก็มาถึงเลเวลที่4ละนะเลเวลธุรกิจ นะครับเลเวลธุรกิจเนี่ยของ Clubhouse เนี่ยเท่าที่ผมจับประเด็นได้เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด3แบบนะครับ แบบแรกก็คือธุรกิจในการหาเพื่อนนะหาเพื่อนเราเรียกว่าธุรกิจในการหาเพื่อนนะก็คือเราอยากจะมีเพื่อนเราอยากจะรู้จักคนนะครับลักษณะแบบนี้เนี่ยเราอาจจะใช้เลเวลที่2ของเราคือเป็น speaker นะฮะขึ้นยกขึ้นมือไปพูดนะครับอ๋อเขาถามเรื่องของวัคซีนพอมีความรู้เรื่องวัคซีนก็ยกมือขึ้นไปแชร์เขาเขาถามเรื่องรถยนต์แล้วก็มีความรู้เรื่องรถยนต์ก็ขึ้นไปแชร์กับเขาเราก็จะได้เพื่อนขึ้นมานะได้เพื่อนขึ้นมานะอันนี้อาจจะไม่เป็นธุรกิจหรอกนะแต่จริงๆมันเป็นธุรกิจแฝงอยู่ในธุรกิจ นะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะผมเล่น Clubhouse ลูกค้าหลายๆคนเนี่ยตอนนี้ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบโฆษณานะไม่เสียเงินโฆษณาสักบาทในการทำธุรกิจแล้วตอนนี้เราเล่น Clubhouse เนี่ยสังเกตได้ภรรยาจะไม่ค่อยห้ามบอกเล่นเลยเล่นเลยเปิดเลยเปิดเลยเพราะมีลูกค้าโทรเข้ามาอยู่หลายหลายหลายคนนะเราได้ลูกค้าได้เพื่อนอยู่หลายคนนะจากการที่เขาทราบว่าผมเนี่ยขายซอฟต์แวร์นะและบังเอิญเขาอยากจะหาซอฟต์แวร์ตรงนี้เหมือนกันนะเขารู้จักผมซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยเพราะฉะนั้นอะไรอะไรก็คงคุยกันง่ายแล้วผมคงจะต้องทำให้เต็มที่มากกว่าลูกค้าโดยทั่วไปเพราะเราสนิทกันนะอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะในการทำธุรกิจแต่เป็นการสร้าง connection แบบให้เขารู้จักว่าเราคือใครเท่านั้นเองนะให้เราจักคือใครแล้วก็สร้างสังคมเพื่อนฝูงนะครับ อันนี้เป็นการเล่นเลเวลที่4เรียกว่า connection นะครับอันนี้คือแบบที่1นะเลเวลที่4เลเวลที่4แบบที่2เนี่ยนะครับก็คือการสร้างคลับนะการสร้างคลับเนี่ยก็คือมันถ้าเราเทียบก็เหมือนกับการสร้าง Facebook Group แหละนะครับก็คือการสร้างคลับเพื่อหาคนที่สนใจในเรื่องนั้นมาอยู่ในคลับของเรานะครับ ถ้าจะยกตัวอย่างให้เห็นได้ง่ายนะครับสมมุติผมเป็นคนขายอาหาร จริงๆอย่ายกประกันนะแต่เดี๋ยวผมจะโดน <laughs> เดี๋ยวผมจะโดนงานก็เอาเป็นผมเป็นคนขายอาหารแมวก็แล้วกันอาหารแมวเนี่ยนะสมมติว่าขายแมวนะครับกลุ่มลูกค้าของผมเนี่ยก็คืออะไรครับก็คือคนที่รักแมวถูกไหมผมอาจจะตั้งคลับขึ้นมาว่าคลับคนรักแมวใช่ไหมฮะคลับคนรักแมวแล้วผมก็สร้างเนื้อหา topic ขึ้นมาในเลเวลที่3ที่เป็น moderator เนี่ยก็อาจจะพูดเรื่องของเนี่ยเรื่องของแมวน่ารักแมวกินอะไรถึงจะดีนะครับหรือแม้กระทั่งจะพูดในเรื่องเนื้อหาของคนรักแมวเช่นเลี้ยงแมวอะไรมาแชร์กันซินะในคลับของผมเนี่ยผมก็จะได้คนรักแมวเข้ามาอยู่ในฐานข้อมูล ซึ่งแน่นอนนะครับเวลาที่เราพูดเนี่ยถ้าเขารู้ว่าเราเป็นคนที่ขายอาหารแมวด้วยเนี่ยนะครับเวลาที่เขาจะคิดซื้ออาหารแมวเขาก็จะคิดถึงเราก่อนนะหรือแม้เราจะใช้คลับตัวนี้นะเป็นเรื่องที่โปรโมทธุรกิจเราก็ได้เช่นถ้าเราพูดเรื่องนี้ปุ๊บนะใครมาแชร์ปุ๊บเดี๋ยวพี่ให้ อาหารแมวไปเป็นตัวอย่างนะเราไปทานดูนะเราไม่ได้ไปทานลองไปให้แมวทานดูนะครับหรือว่าให้เป็น souvenir จากที่เรามีในธุรกิจของเราให้เขาไป นะครับอันนี้มันก็ได้ดีกว่าเราไปให้แบบไปยืนแจกตามไหนก็ไม่รู้หรือไปกดไปทำ Facebook เสียค่าโฆษณาผมเคยเห็นนะคนเสียค่าโฆษณาเยอะมากเลยเพื่อต้องการแจกของผมก็งง forward อยากจะให้ของเขาจะต้องเสียค่าโฆษณาอีกใช่ไหมทีนี้เราก็ดูตรงนี้ได้นะตรงนี้ได้แล้วก็อาจจะตั้งนี้ขึ้นมาอันนี้คือการเล่นเลเวลที่4เล่นระดับธุรกิจ นะครับดังนั้นถ้าเกิดจะเล่นใน Clubhouse ในของธุรกิจเนี่ยมันมี3ทางนะทางที่1ก็เป็น connection ปกติไม่ต้องตั้งคลับตั้งอะไรครับเพียงแต่ให้เขารู้ว่าเราคือใครหาเพื่อนเข้ามานะครับโปรไฟล์สำคัญหลายๆคนเล่น Clubhouse แล้วไม่ชอบใส่โปรไฟล์ก็เป็นไปได้บางทีเขาไม่ต้องการธุรกิจไงเขาไม่อยากให้รู้เป็นไงใครแต่บางทีก็น่าเสียดายนะบางท่านเนี่ยเป็นผู้จัดการแผนกวิศวกรรมบริษัทใหญ่ๆทีเดียวนะครับแต่ท่านไม่ใส่โปรไฟล์อะไรท่านบอกท่านรักกีตาร์นะแต่ว่าตอนนี้ท่านเกษียณแล้วเนี่ยถ้าผมรู้ว่าท่านเป็นผู้จัดการวิศวกรรมคงจีบแล้วแหละพี่พื้นที่นี้พี่ช่วย implement ให้ผมมาได้ไหมนะครับผมก็คุยกับพี่เขาเพราะว่าคุณใช้โปรแกรมที่ดีที่สุดก็คือคนที่มีความรู้เรื่องงานซ่อมบำรุงดีที่สุดเขาสามารถทำให้โปรแกรมที่ผมไปติดตั้งเนี่ยให้ลูกค้าในลูกค้าเขาสามารถใช้ประโยชน์จากประสบการณ์การซ่อมบำรุงที่พี่เขามีได้นะแต่เราไม่ชอบใส่โปรไฟล์ไงบางทีเราบอกว่าไม่อยากนะถ้าเราไม่อยากเราเล่นปฏิทินกะก็ได้แต่ถ้าจะเป็นธุรกิจก็ใส่เถอะครับ นะเขียนให้ชัดเจนนะครับว่าเรามี history อะไรบ้างเราทำอะไรบ้าง นะครับก็จะช่วยให้เรา สามารถอย่างน้อยนะก็มีคนรู้แล้วว่าเราคือใครเราทำอะไรนะครับแล้วบางคนก็เห็น connection เราก็จะติดต่อเราเข้ามานะครับ อันที่สองก็คือเป็นคลับใช่ไหมตั้งคลับขึ้นมาเพื่อสร้างกลุ่มลูกค้านะฮะเช่นบอกตัวอย่างก็คือคลับคนรักแมวนะครับอันที่สามนะก็คือสร้างคลับเหมือนกันนะแต่ไม่ได้ต้องการหาลูกค้านะต้องการหา connection นะครับต้องการหา connection อย่างเช่นผมเป็นบริษัทขายอาหารแมวเหมือนกันนี่แหละแต่ผมสร้างคลับขึ้นมาเพื่อผมต้องการหา connection นะอาจจะเป็นบริษัทกระป๋องนะอาจจะเป็นบริษัทผลิตแพ็กเกจอาจจะเป็น โรงพยาบาลสัตว์นะอาจจะเป็นส่วนของที่เขาสามารถที่จะมีประโยชน์กับผมได้เนี่ยนะครับผมก็จะสร้างคลับขึ้นมาอีกคลับนึงแต่เนื้อหา content ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการสร้าง connection และเช่น นะครับอาจจะยกตัวอย่างว่า หัวข้อนะครับ ถ้าแมวมีอาการแบบนี้เราจะแก้แบบไหนอย่างเงี้ยนะอาจจะเชิญอะไรฮะเชิญอาจารย์หรือว่าคนที่มีความรู้หรือสัตวแพทย์ในที่ความรู้เรื่องนี้เข้ามาพูดหรือชี้แจงให้ฟังนะครับเราก็จะเริ่มเห็น connection ที่เข้ามาแล้วนะครับจริงๆจริงๆตัวนี้ถ้ามองเห็นภาพชัดที่สุดก็จะเป็นเรื่องของการเกษตรนะฮะการเกษตรนะสร้าง connection เนี่ยชัดเจนนะกลุ่มเกษตรแปรรูปหรือกลุ่มของเกษตรกรไทยเนี่ยเป็นการสร้าง connection อย่างเดียวนะ ด้านของการจัดหาที่ดินในการเพาะปลูกรู้ว่าแต่ละที่มีวัตถุดิบอะไรบ้างรู้จักบริษัทที่ทำการแปรรูปรวมถึงรู้จักบริษัทที่ทำการ packing รวมถึงรู้จักบริษัทที่ทำเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ IoT อย่างนี้นะครับเราก็พยายามรวมตรงนี้เข้ามาอยู่ในคลับของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการโดยรวมนะครับโดยสรุปของการที่เราเรียกว่าการเล่น Clubhouse นะครับตั้งแต่เลเวล0นะฮะก็คือจริงๆก็คือเลเวล1นั่นแหละก็คือการเล่น Clubhouse แบบเป็น audience เป็นคนฟังการเล่น Clubhouse แบบเป็น speaker นะขึ้นไปแชร์ความคิดเห็นการเล่น Clubhouse ในเลเวลที่3คือการเป็น moderator และการเล่น Clubhouse ในเลเวลที่4นะครับก็คือการเล่น Clubhouse เพื่อธุรกิจนะครับ